เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นี่ก็มาเจอกับผมในเกม Ark Survival Evolved ใน EP ที่ 5 นั่นเองโดยวันนี้นี่เราก็มีภารกิจไปจะเป็น T-Rex นั่นเอง หลังจาก part ที่แล้วนี้ที่ผมทำการเขาเรียกว่าจับไดโนเสาร์แรกวันนี้นี่ก็ไม่อยากจะจับแรกอีกแล้วนะคือแบบเบื่อแล้วอะคือแบบไม่อยากจะให้เกมมันจบไว้ต้องเรียกมันดีดีกว่าเนอะคือแบบเอา part ละตัวสองตัวแล้วกันนะ <laughs> ตอนแรกพวกก็อยากจะจับสไปโนกับ T-Rex คือแบบจะให้มันเป็นคู่ต่อสู้กันไงอะไรเงี้ย แบบโหดๆอะไรประมาณนี้นะแต่แบบทำไปทำมาไม่ได้นี่ว่าลืม <laughs> เนี่ยสไปโนมันตัวแค่เนี้ยจะเอาไงอ่ะโอเคมาซึ่ง T-Rex ที่ผมเล็งในวันนี้ก็จะเป็น T-Rex ตัวนู้นเลยไอตัวนี้นี่เลเวล88นะแต่สิไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมาเฮ้ยแล้วก็หน้านี้นี่ข้ออนุญาตจับแพ็คคีก็เลยแล้วกันนะซึ่งไอตัวนี้นี่สีสวยมาเลยมาเฮ้ยไอตัวนี้นี่ยาอุ้ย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 มัน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นคาสโลมันขึ้นคาสโลมันขึ้นรับสักทีสิรับสักทีสิไม่รับเฉยไอตัวนี้นี่ดีใช่ไหมดีใช่ไหมดีใช่ไหมสี่ก็ไม่สู้อย่างจะบังอาตีฉายวันนี้อีก ยิงพยองซะจริง <laughs> ใจว่ามันยิงพยองซะจริงอะนะโอเคมาดูเราทำการนี่เอ้ยไม่ใช่ใส่เป็นอ่านขี้เลยนี่ อุ้ยน่ารักจุงเบย <laughs> เจ้าใจมันน่ารักจุงเบยนี่แล้วก็อัดค่าพลังไปสักนิดนิดหน่อยๆแล้วกันนะสำหรับตัวนี้ เลือดสัก 6,000 stamina สัก 1,000 speed นี้อยากได้สัก250ป่ะ speed 250เพิ่มไม่ทุ่งว่ะไม่เป็นไรเอา speed 210ไปนอกนั้นนี่ก็เป็นฐานะของ damage เลยโอเคประมาณนี้นี่ก็น่าจะเลือกเฟือนะเอามาทิ้งไว้ ตรงนี้ก็แล้วกันนะมาอยู่นิ่งๆต่อไปนี่เจ้าชายคนนี้นี่ลุยเองเขาแล้วลุยเองลุยเอง ตรงนี้ทึ่งไหมเอ่ยป้าบอกให้ น่าจะทึ่งอยู่นะไม่ทึ่งใช่เลยป้าบอกให้ เนี่ยมันคนโดดแล้วนะไม่โดดอีกเนี่ยคนโดดแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วติดป่าไหมอ่ะติดป่าไหมอ่ะเอาอีโดนหนึ่งดอกฮึบสองดอกไหมเอาสองดอกไปดีฮึบสามดอกไหมสามดอกโอเคอย่างนั้นละดีมากท่วงเวลาเอาไว้ท่วงเวลาเอาไว้แต่อยากให้ไดโนเสาร์มันตายนะเว้ย <laughs> คือแบบไอ้นกพวกนี้นี่ถ้ามันอยู่เป็นฝูงนี่มันโหดนะ อย่าตายนะอย่าตายนะ ท่วงไว้เยอะๆนั่นแหละดีมากดีมากเลยชาวบ้านนี้จะได้ไม่ต้องออกแรงไงเข้าใจคำนี้ใช่ไหมเฮ้ยป้าบอกให้ เมื่อไหร่มันจะสลบสักทีเนี่ยแต่แบบดีแล้วที่แบบมีนกพอคุ้มกระหัวพวกเราอยู่นะคือแบบถ้าไม่มีนี่น่าจะลำบากนะดู <laughs> ใน part นี้แต่ถือว่าดีถือว่าดีคือแบบเราก็ไม่ได้แบบบอกว่ามันไม่ดีไม่ดุ้งไม่ดีอะไรหรอกนะโอเค จึกเข้าให้จึกเข้าให้จึกทีละนิดทีละหน่อยไต้นกพวกนั้นนี่โคตรอึดเลยว่ะเลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ย ได้ข้อโอ้ใกล้ตายแล้วนี่ว่าถ้างั้นนี่ก็อาจจะต้องเร่งนิดหน่อยแล้วกันนะเร่งเลยเร่งเลยเร่งเลยไม่โดนว่ะเฮ้ยยิงโอ้โหนี่เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวแล้ววิ่งไปอีกหนึ่งตัวแล้วแต่เพราะว่าเพื่อนนี่ทีเล็กตายก่อนนะเนี่ย <laughs> เจ้าใจเพื่อนนี่ทีเล็กตายก่อนนะเนี่ยโดน <laughs> โดนฟูกนกลุมจิกตายไหมเนี่ยฮะตายพวกตายว่ะ พวกไม่รอดว่ะ เชื่อไหมรอดไหมเนี่ยจะรอดเฮ้ย what อะไรวะ ฮะให้งงว่ะจู่ๆเลือดมันก็รีอะไรวะไอ้งงตอนแรกเลือดมันโชกแล้วจู่ๆเลือดก็รีใช่เลยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่งหนึ่งตัวเองเลือดนกอีกหนึ่งตัวสงสัยนี่มันน่าจะรีเลือดแน่ๆเลยคิดว่างานนะ ตอนแรกก็ผมเห็นเมื่อกี้นี่ก็ไม่น่าตาฝาดนะว่าเลือดมันไล่แล้วอะโอเคนี่ยิงอีกยิงอีกตอนนี้ค่าเซอร์ไป 7,200 แล้ว 7,400 แล้วเอาวิ่งหนีวิ่งหนีหลับไหมอ่ะหลับไหมอ่ะเฮ้ยยิงเลยคารวะอยู่ใต้น้ำนี่ก็ วายยิงอ่ะ <laughs> เจ้าใจคนโหดวายยิงอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเบนนี่ก็ยิงอย่างเดียวไดโนเสาร์นี่ก็บอกไอ้นี่ก็ยิงไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> มันตามลาวีไม่เลิกจริงๆเว้ยเฮ้ยเอ้ยเอาอีกหนึ่งดอกอ้าวโดนเฮ้ยอีกหนึ่งดอกอ้าวโดนอีกหนึ่งดอกคือไปตรงนู้นนี่ก็ยิงอีกอ้าวโดนเลขประมาณ3นัดนี่น่าจะหลับแล้วคิดว่างั้นนะไปเลยหลับไหมอ้าวเรียบร้อยหลับไปดีแต่ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้นี่ก็มีทีเล็กเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้นี่ก็รู้สึกว่าจะ นั่นนะโอ้ตกใจหมดตัวอะไรวะอ๋อไม่รู้นี่ตัวอะไรใส่เนื้อเข้าไปก็เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยโอ้โหอุ้ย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 ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยไอตัวนี้เหรอ what ปกติไอตัวนี้นี่มันไม่ตีหรอกก่อนไม่ใช่เหรอ จู่ๆมันก็ตีผมใช่เลยอะไรของมันวะงงโอเคตอนนี้นี่เราได้ทีเล็กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ทำการใส่อานแล้วก็ใส่ skin เข้าไปเลยอันนี้คือ skin อะไรเอ่ยอ๋อทีเล็กดินน้ำมันเนอะอ๋อใช่จริงด้วยทีเล็กดินน้ำมัน ไม่ค่อยสวยนะเนี่ยโอเค stamina นี่ไอตัวนี้ต้องอัดเยอะๆนะอัดเยอะๆสัก 7,000 บาทเลือดนี่อยากได้สักประมาณ100,000น้ำหนักไปนิดหน่อย speed นี่อยากได้สักประมาณ200 ทึ่งไปเหอะ ต้องเรียกว่าทึ่งไปเหอะสัก180ป่ะ180นี่กำลังดีนะนอกนั้นนี่ก็เป็นทางด้านของ damage เลยโอเคมาวี speed แค่นี้นี่ก็เลือกเฟืองับเขาให้วี damage เดิมๆนี่ก็ 5,000 แล้วเฮ้ยเอาเรื่องมาซี่มาซี่เกาเบาเฮ้ยแค่นี้นี่ใช้วันนี้นี่รู้สึกว่ารู้สึกถึงพลังอำนาจที่มหาศาล <laughs> รู้สึกผลถึงพลังอำนาจที่มหาศาลนะ กินเลยมาต่อไปนี้เดี๋ยวเราทำการอัด stamina อัดเลือดอัดตั้งๆนานาให้มันเต็มก่อนเลยแล้วกันนะ stamina นี่ตอนนี้นี่รีไป3,000วิได้อยู่ถือว่าพอได้เล่นเยอะอยู่พอสมควรแหละมาทั้งอันนี้เดี๋ยวเราไปฆ่าตัวอะไรดีนะ หรือว่าเราจะจับอีกสัก2-3ตัวนู่น เฮ้ยโอ้ยคำรามอ่ะดังชะมัดเลยเนี่ยอยากได้อีกหนึ่งตัวไวตัวหนูนี่เลเวลเท่าไรเอ่ยได้ปั๊มหนึ่งไอตัวนี้นี่เลเวลโอ้เท่าไร เฮ้ยคือแบบไดโนเสาร์มันสั้นจังเลยเลเวล88โอ้โห เหมือนกันเลย เจ้าใจนี่ก็เหมือนกันเลยนะแต่เอ้ยคือแบบทำไมมันโหดจังวะคือแบบเลเวลแต่ละตัวนี่ไม่ชอบเลยเจ้าใจคือแบบไม่ชอบเลยนะคือมันเยอะเกินไป ไม่ค่อยเยอะเกินไปได้ไหมอ่ะฮะข้อแบบน้อยๆไม่ได้ไงไอ้บาริโอนิกนี่เกะกะกินเลยอันนู้นคาโน่อะไรคาโน่ปกติโถ่เอ้ย กินเลยอะไรมาสิ คาโน่ไอ้ตัวนี้นี่สีสวยแต่แบบไม่ได้เก็บไว้ไม่ได้ <laughs> เจ้าใจเก็บเอาไว้ไม่ได้อะนะโอเคไอ้บาริโอนิกนี่ก็เกะกะจริงๆเว้ยเฮ้ยควางหูควางตาซะจริงราชาจะเดิน กินเลยกินเลยโอเค แค่นี้นี่ก็น่าจะพลังของเรานี่ก็เลือกเฟือแล้วคือไอ้ตัวนี้นี่เหมาะสำหรับเขาเรียกว่ารอให้ stamina มันเต็มมันอ่ะคือมันจะได้เล่นยาวๆไม่ใช่แล้วหรอคือเนี่ยผมวิ่งมาแป๊บเดียวเนี่ย stamina เหลือ2,500 <laughs> คิดดูเอาดิโถ่เอ้ยบอกก็เสงเหมือนกันนะเว้ย โอเคมาเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเราดูอุ้ยสไปโนแล้ววะ เอามาเอามา เอามามันต้องเอาแล้วแหละจังหวะนี้มาขนาดนี้แล้วอ่ะเฮ้ยจะแบบเอาไว้ผ่านหน้าแล้วกันเดี๋ยวข้อค้าทิ้งก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว จ้างใจคือจ้างใจอยากได้แต่แบบอยากได้เลเวลที่มันดีกว่านี้ โอเคมาซิข้อคำรามใส่หนึ่งรอบคำรามเลย สั่นสะเทือนแล้วก็กัดกับ <laughs> อร่อยเลย <laughs> คือแบบกัดคำเดียวระเบิดเลย <laughs> มันตายเลยอะมันโหดเกินไป โอเคมาไอ้แมวจะกัดกันอะไรด้านนอกวะคือแบบอาจจะได้ยินเสียงแมวกัดกันนิดหน่อยก็ขออภัยจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้นี่ด้านนอกนี่แมวกำลังดูเดือดเลย <laughs> เจ้าใจคือแมวกำลังดูเดือดเลยนะโอเคมาเดี๋ยวเราดูก็สิว่าเรามีอะไรเจ๋งๆบ้างเอ่ยในเนื้อในตัวมีไข่หนึ่งฟองแค่นี้แหละ <laughs> ชีวิต ชีวิตก็มีแค่นี้แหละไอตัวนี้นี่ก็โดโดแล้วก็ไข่ของตัวอะไรตัวอะไรไม่รู้โอ้ไม่มีตัวอะไรจริงๆหรอวะ ทำจริงไม่มีตัวอะไรเจ๋งๆจริงๆอ่ะเฮ้ยเซ็งก็ต้องเซ็งเป็ดข้อคำรามใส่หน่อยสิฮึบเกิดพ้นอะไรไม่เอ่ยไม่เกิดพ้นอะไรวะอ๋อเกิดอยู่เกิดอยู่คือแบบทำให้ไดโนเสาร์กวนขี้แตกเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย มาทั้งอันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตจะเป็นไอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะไอตัวล่างหน้าเพราะว่าหนึ่งเลยเรามีอ่านขี้เข้ามาอยู่แล้วนะมา เอาอีกสักตัวของมันจะเป็นอะไรไปใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงไอตัวนี้นี่สีสวยอ๋อตัวนี้นี่ตัวลูกนี่ว่าโหใช่ไหมใช่ตัวลูกเปล่าวะน่าจะใช่นะแบบเนี้ย อ๋อใช่จริงด้วยตัวลูกว่ะโหเกินไปไม่น่าฆ่าตัวแม่มาเลยเฮ้อไปกันดีกว่าตัวลูกก็ไม่เอาอ่ะคือแบบปล่อยไปปล่อยไปสีสวยสีสวยสีสวยเราก็ต้องปล่อยใช่ไหม จะแจ้งใจนี่เราก็อยากได้เหมือนกันนะ เจ้าใจนี่เราก็อยากได้เหมือนกันนะมีการหั่นไปดูด้วย <laughs> โอเคไม่เป็นไรคือแบบมันเป็นตัวเด็กเราก็ไม่เอาแล้วกันเนาะเฮ้ยป้าบอกให้ไอตัวคอยาวนี่ก็รับ damage ของเราไม่ไหวอ่ะคือแบบตอนนี้นี่ไม่น่าจะมีตัวอะไรรับ damage ของเราไหวยกเว้นบอสแล้วนะเฮ้ยราชาจะเดินเฮ้ยข้อคำรามทีคำรามทีนี่ขี้แตกแน่นอนเฮ้ยคำรามมาตรงนี้นี่แหละเฮ้ยให้รู้ว่าให้รู้สบ้างให้รู้สบ้างให้รู้สบ้างว่าใครเป็นไผ่ ว่าไพ่เป็นไพ่ เข้าใจเข้าใจบ่ <laughs> เข้าใจบ่ โอเคมาอัดเลือดอัด stamina สักนิดหน่อยโหเดินมาแป๊บเดียว stamina เหลือ900เดินมาแป๊บเดียว stamina นี่เหลือ900เลยไอตัวนี้นี่เกะกะมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยฮะไอ้นกนี่ด้วยเกะกะเฮ้ยคือแบบ โหดอ่ะได้ตัวโหดมาเล่นแล้วมาเดี๋ยวเรามา test damage ก่อนเลยโจมตีปกติอุ้ย5,000ถ้าคำราม คำรามไม่มี damage ก็ซีมีอะไรไหมไม่มีว่ะก็น่าจะมีแค่นี้แหละ <laughs> น่าจะมีแค่นี้นะสำหรับT-Rex นี่เลเวลอุ้ย200เท่าไหร่เนี่ย217ว่ะได้อยู่ เดี๋ยวก่อนอันนี้นี่รู้สึกว่าเราคาบข้องอะไรไว้ไหมขออนุญาตดูก่อนนะนี่มีลูกกระสุนปืนอยู่เอามาหน่อยซิข้อขาเต้าหน่อยได้ไหมข้อขาเต้าโชว์อ่ะ <laughs> จะขาได้ไหมเนี่ยโอ้770 70กินอาจจะตายเนี่ยฮะโอ้ damage ไม่แรงเลยว่ะ เจ้าใจ damage ไม่แรงเลยโอ้ไม่เข้าเฮ้ยแต่แบบความพยายามอยู่ในไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นปังปังปังเอาไว้ หมาซี่หมาซี่เต้าหลานปีจะสู้อาวุธยุทโธปกรณ์ของมนุษย์ได้ยังไงเรียบร้อยแดงเลยแดงมันมุดแดงเลย สวยละ ทีเล็กช่วยด้วย <laughs> ทีเล็กช่วยด้วยเดี๋ยวเอามาสิ งับของไงงับของไงมาดี อุ้ยตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยนะตอนแรกว่าจะเก็บเอาไว้เลเวล มันสู้เลเวล64เลยนะเว้ยแต่นะน่าเสียดายนะน่าเสียดายไปหน่อยคือแบบมันอายุไข่ซานานาข้อ5เกะกะลูกกระสุนปืน มันมีข้อ5นี้ด้วยแล้ววะ ข้อ5เกะกะลูกกระสุนปืนนะเอาจริงเด้โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูเลขก่อนสิว่าเราได้เท่าไหร่เอ่ยเลขโอ้ ได้เยอะเอาเรื่องมาแล้วอยากรู้ว่าที่ขี่สไปโนนี่มันขาอะไรมัน S อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันแหละ <laughs> สไปโนเขียนยังไงแต่รู้สึกว่ามัน S นำหน้าจำได้อุ้ยนี่ไงที่ขี้ขาโน โอ้โห แมวนี่เริ่มทำลายข้าวของแล้ว เดี๋ยว อาจจะต้องคลิปนี้เนี่ยอาจจะจบเร็วนิดหน่อยนะ <laughs> เจ้าใจคลิปนี้นี่อาจจะจบเร็วนิดหน่อยนะแต่ก็พยายามทำให้มันครบ10 นาทีเพราะว่าหนึ่งเลยแมวนี่ทำข้าวของล้วงแหละ <laughs> มันกัดกันนะโอ้ยอะไรวะเนี่ยโมโหโมโหของคืนของคืน นี่ไงเอาชุดเกราะมาด้วยเลยแล้วกันนะเอาชุดเกราะมา มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมลูกซองเฮ้ยอันนี้นี่ก็ต้องการดาบหรือวะ มันต้องได้แล้วนะมั้งเนี่ยจังหวะนี้มันต้องมีแล้วมั้งดาบเนี่ย <laughs> ดาบนี่มันต้องมีแล้วมั้งจังหวะเนี้ยเฮ้ยอยากได้อยู่อยากได้อยู่แต่แบบมันก็เป็นของเด็กเล่นอะนะก็เลยแบบไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่โอเคเอามาเลยนี่ มาทำการเปลี่ยนชุดเกราะกันเลยแล้วกันนะกด E เพื่อใช้ ชุดเกราะเล็กยังตึงแต่รู้สึกว่าเราคานหมวกหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราเอาหมวกไวกิ้งมาเนี่ยเท่แล้วใช่ไหม โอเคทำการฝากของยกเว้นเอาขี้ฝากไปด้วยยกเว้นอานนั่นนะนี่อันนี้ก็ต้องเก็บเอาไว้คือแบบเพื่อวันนี้เราทำคลิปจับไดโนเสาร์อะไรเงี้ยคือเราก็จะได้ไม่ต้องเตรียมของเยอะไง ใช่แล้ว แล้วจะว่าไปเท่านี้นี่อยากได้โดโดซีสวยอีกสักตัวว่ะ สีฝาเรามีสีฝาเราไม่มีสีฝานี่ว่าไอตัวนี้นี่สีฝาไม่เค็มขออนุญาตมาฟังดีดูหน่อยซิถ้าไม่มีนี่ก็น่าจะเอาสีฝาไม่เข้มตัวนั้นนั่นแหละ ตัวนี้เต่านี่เกะกาของหูข้างตาจังเลยไอตัวนู้นคอยาวเลเวล12อุ้ยได้อยู่พอเก็บเป็นคอลเลคชันได้อยู่นะเอ้ยมาได้เรามาดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรเจ๊งๆอีกไหม ไก่สีเหลืองไอ้สีเขียวพูดพี่สีเหลืองอะไรล่ะโอ้โหไม่มีเลยว่ะโอ้ไม่มีสีสวยเลยอ่ะไม่เอาก็แบบตอนแรกก็ว่าจะเอาสีฟ้าแต่จะไม่เอาดีกว่าคือแบบไม่ชอบอ่ะไม่ชอบก็คือไม่ชอบอ่ะนะมาทั้งอันนี้ภารกิจสุดท้ายนี้เราทำการไปเอาไอ้นี่ก่อนเลยเขาเรียกว่าแพ็คคี ใช่ไปเอาแพ็คคีที่เราทำการจอดทิ้งเอาไว้ฝั่งนี้เลยแล้วกันนะเอามันกลับบ้านมาคือแบบเก็บเป็นคอลเลคชันอีกหนึ่งตัว โอ้วันนี้นี่ก็ถือว่าเราก็ทำภารกิจได้เยอะอยู่พอสมควรนะไอ้ตัวนี้นี่เกะกาควางหูควางตาขัดขวางความเจริญซะเหลือเกินเฮ้ยโมโหโมโห จู่ๆก็งุดหงิดมันงีดอะมันงีดอะ ไอ้ตัวนี้ ปล่อยมันไปแล้วกันโน่คงไม่ทำอะไรผมหรอกคือแบบมันทำพวกก็น่าจะมีแพ็คคีนี่ปกป้องกันนะมันมาแล้ว <laughs> รู้สึกได้ว่ามันมาแล้วนะเฮ้ยนี่ไงมาสิเบียวไปดีอย่าเปียวอย่าเปียวตัวนี้ยืนมองอะไร <laughs> อะไรวะคือแบบยืนมองก็ไม่ได้เฮ้ยแพ็คคีสีฟ้าแล้ววะ ต้องจัดแล้วแหละต้องจัดแล้วละมั้งป้างเอาหายหนึ่งดอกหลับไหมอ่ะเอานี่เอาเรียบร้อยหลับเลย เบอร์รี่ เฮ้ยไม่มีเบอร์รี่หรอเว้ยโอเคฟาร์มสักนิดหน่อยประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วแหละมาทำการอัดเบอร์รี่เข้าไปเลยโอเคยุ่งนี้ก็แป๊บนึงนะเฮ้ย PACH จัดไปเดี๋ยวแป๊บนึงให้ตัวอะไรบินอยู่บนฟ้าปะ ก็ปล่อยไปแล้วกันจ้างใจปล่อยไปแล้วกันP A นี่อันนี้โอเคจำได้แล้วจำได้แล้ว ทำการใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะน้ำหนักไปนิดหน่อย stamina นี่อยากได้สักประมาณ 1,000 บาทให้เอา800ดีกว่าคือแบบ 1,000 มันเยอะเกินไปนะเลือดนี่สัก 5,000 แล้วก็ speed นี่สัก250ถึงไหมถ้าไม่ถึงนี่ก็เอาแค่200ก็พอนอกนั้นก็เป็นทางด้านของ damage เลยโอเคจัดไป เรียบร้อยมาทำการกลับบ้านดีกว่า Let's go Let's go ไอตัวนี้นี่ตามมาด้วยไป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  จู่ๆก็ได้สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งตัวใช่เลย ใจโอเคมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วนี่ไอตัวนี้เกะกาเกะกาปิวไปเลย ตีทีปิวอ่ะชนทีปิวอ่ะบอกเลยโอเควิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เอ้ยก็วันนี้นี่มันเป็นแก๊งลากซี่เลยว่ะ เจ้าใจวันนี้นี่รู้สึกว่าเป็นแก๊งลากซี่เลยว่ะ ไอตัวนี้นี่เกะกาเกะกาซะเหลือเกิน โอเคกำลังตามมาไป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 ใกล้ถึงบ้านของเราแล้วภารกิจใกล้เสร็จแล้วขี่ <laughs> เข้าแหวกขี่แบบหนึ่งโอเคใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วตามมาไหมได้อยู่ เมื่อกี้นี้รู้สึกว่าเห็นตัวอะไรที่อยู่บนภูเขาไม่เอ่ย อ๋อเป็นเต่าเลยก็ไม่ได้อะไรมากมายนี่ว่าโอเค มาใกล้ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเรามา test damage ดูหน่อยสิว่า damage นี่มันเท่าไรเอ่ยให้ตัวอะไรตายวะ เดี๋ยวนะตัวอะไรตาย What คือแบบตัวอะไรตายวะเมื่อกี้มันขึ้นตัวอะไรอ่ะ งงเหมือนกัน หรือว่าเราจอดไดโนเสาร์ไปถึงตรงไหนปะวะ ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะมันไม่น่าจะมีตัวอะไรฆ่าไดโนเสาร์เราได้ดิแล้วมันจมน้ำตายปะวะ ไม่น่ามีนะ หรือว่าตัวนี้อ๋อตัวนี้ไงอ๋อหิ้วตายโอ้โถ่เอ้ยเฮ้ยเอามาดิอ้าวตาย <laughs> ตายหนึ่งตัวโอ้ไม่จริงโอ้โถ่เอ้ยเอาไว้พาหน้าแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปจับแล้วกันนะโอ้โถ่เอ้ยหิ้วตาย มันก็น่าจริงๆเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวไอ้แพ็คคีซ่องตัวแกอย่าเพิ่งตายนะ จากใจแกอย่าเพิ่งจากข้าพวกนี้ไปนะเข้าใจไหมเข้าใจไหมหาเข้าใจไหม นี่เอาไปเลยเอาเบอร์รี่ไปพันกว่ากลัวเลยเจ้าวันนี้นี่คือแบบกลัวไดโนเสาร์ตายเลยทีเดียวนะ ตัวนี้นี่ไม่เท่าไรซ่องตัวเนี้ยไอ้ซ่องตัวนี้นี่ก็น่าจะโอ้ได้อยู่ โอ้ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ถือว่าไม่น่าจะมีตัวอะไรตายแล้วแหละโอเคครับถ้าใครชอบเกมนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งบอมด้วยละกันในวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรนะโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้เลยแต่แบบ skin ไม่สวยหรอวะเอา skin ไปทิ้งดิ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอา skin ไปทิ้งดิ น่ะคือแบบ skin แบบเนื้อตัวมันเนี่ยสวยก็เยอะเลยคิดว่ามาเพราะว่าแบบนี้นี่สวยก็เยอะโอเคถ้ากันนี้ก็ไว้เจอกับผมใน part หน้านะครับผมไปละ bye